ครับจาก Kuruma นะครับวันนี้นะครับจะขอนำเสนอนะครับตัวนี้ Lexus IS 270 นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นมี iDrive จากโรงงานนะฮะ ติด Android 12 นิ้วนะครับระบบเดิมใช้ได้นะครับเสียงผ่าน AUX นะฮะตัวนี้ YouTube Google Map ใช้งานได้นะครับ CarPlay มีให้นะฮะ ครบถ้วนเลยนะครับ GPS มีครบนะฮะ ครับเสียงมาแล้วนะครับ ตัวนี้สเปคแรม864นะครับผม แผนที่ได้นะครับ แบ่งสองหน้าจอได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ระบบเดิมอยู่ครบนะครับกล้องหลังเดิมได้นะฮะ โอเคนะครับ